สี่ไง
ใช่คุณไปเล่นเซียนสี่อะก้า
มันไม่ตึงอะดิ
อ่า
โคตรโบเลยผม เออ
ขออนุญาตวิ่งเลย แล้วก็หันก็มาล็อกให้แล้วก็ตีให้
ตาย
เอามามันเอาแป๊ะแป๊ะ
ล็อกให้แล้วแล้วผมก็ออกแล้ว
ตายล้มไปให้หมดเดี๋ยวแต่พี่จะเป็นสี่เลยพี่
ใช่ดิ พี่แป้งแรงที่หาย
เข้าบ้านเร็ว
นี่เอาแต่ทีเดียว
เดี๋ยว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 
ไปหนูไปสู้คนหนูไปสู้
ไปตีบ้านเล่นเฉย
เอ้ยพี่ผม
มันไม่มีอะไรทำ
แปลงตายน้องแปลงควาย
เข้าไปล็อกเข้าไปล็อกนูเดี๋ยวพี่เนี่ยไอ้เข้า
เข้าลิง
พี่อาร์มสู้เขาพี่อาร์ม อุ้ยนี่ดีนะ ทำไมกูไม่ตายวะกูตีตั้งสองหมื่นสามกูเลือกกูสองหมื่นหนึ่ง ไปแล้ว
มึงไปเกิดอะไรกันวะไอ้เฮียในบ้านมันไม่มีใครเลย
ไปเกิดนอกกันดิพี่
เกิดนอกหมดเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วพี่ตูนมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันเกิดนอกอยู่เนี่ยไอ้เฮีย
นี่ไงพี่เชื่อผมดิ
มันไปบ้านเราหมดแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยผมโดนซิมบับเวคูณ มันหลุดนะซิมบับเวหลุดนะหลุดซ้ายหลุดซ้ายในบ้าน
กำลังเดินกลับไปอยู่
สามตัวรวมหนึ่ง
ไอ้แม่งเล่น
สามตัวบวกรวมหนึ่งผมจะเอาอะไรดีละ
กำลังเดินกลับไปอยู่
ตายแล้วลงแล้วครับลงแล้ว
ลงอ่ะลงกันไหนที่เขาแตกนอก ลง
ไอ้พี่อิดมาเลยเหรอวะ
เฮ้ยไอ้น้องเบนเล่นทันว่ะ
ทำไมเอ้า
อ้าวไม่เกี่ยวนะจ๊ะไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
ไอ้เบนต้องแจ็คทันนะเนี่ย
กูว่าจะยิงอยู่ไอ้เหี้ยไม่ยิงดีกว่าไอ้จ๊ะ
เอ้า
เห็นคนออกกันเยอะนี่ท้อนแน่นอนเลยนะ
เอ้าตายได้ไงวะผมแบบไอ้เหี้ย
เออสังเกตหลายรอบแล้วเหี้ยถ้าเกิดเวลาคนแม่งไปออกกันเยอะๆก็แม่งสะท้อนแน่นอน
นี่ไงแก ได้ยิงว่า ไอ้แท้
ตายเก๋
เอาดิ
อันนี้ซีมักเว
เฮ้ยไอ้เข้าลิงอยู่ข้างหน้า
ลองไปครับพี่ถา
มานี่ดิมานี่สิเขาเลี้ยงไปไหนแล้ววิ่งไปไหน มาวงก็โดนดิ
นี่ไงไอ้เหี้ยแน่ที่จะมาตีกูจะเอาสะท้อน ต้องเล่นก็เล่นแค่เอาสะท้อนก็พอแล้วมึงอะ ไหนไหนไหนไม่มีไก่เลยเอ้าไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยเด็ก
บ้าแล้ว
เรียบร้อย
เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ
พี่
ไม่เกี่ยวนะ
ตายอ่านจะท้อทีเลย
ไอตีไม่รู้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่นะพี่ ต้นตีน
กูบอกแล้วกูเห็นมันมาออกกันเยอะๆกู
เออเรียบร้อยว่าแล้วทีมแม่งต้องโดดมา
ไปแน่
ถ้าบับลักมันจะไม่หลุดใช่ไหมครับ
ไม่รู้
ใช่ครับ
โอเค
เกินไป
เหงาจัด
อ๋ออีกแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์ กูยิงมันตายนะ
นี่วันนี้ก็อยู่ห่างนะยังโดนเลย
กูยิงมันตายนะพวกมึงล้มกันก่อนนะ
มึงเข้าคนเดียวเลย เด็กแหม ว่าหรือ หัวร้อนเด้ แหมมึงจะมาเนียนไม่ได้นะไอ้สัตว์
อะไรยากิ มันไม่สะท้อนหรอกกับกูอ่ะ
สวยพี่สวย
ก่อนไอ้เหี้ยกูหลบก่อนไอ้สัตว์มาออกันอย่างนี้อีกแล้ว ไปไวเปอร์ไปไปวิ่งมาใหม่
ทำไมเขาไม่เห็นพูดเลยนะพี่โดนเนี่ยพี่โดนไปดูคลิปแม่งนะจังหวะพี่แกดูนี่แม่งพูดว่าอะไร
อีแล้วก็ถอนหายใจ
อ๋อ
สองหมื่นไม่ได้ใช้
ถอยทับก่อน
โอ้ยสัตว์อีกแล้วอีเหี้ย
เพราะว่าแล้วว่าตะวันต้องเป็นอย่างนี้
ผมไม่ตายนะจันนี่จันนี่ชอบร้านคนเดียวหรือเปล่า
เออ
ดาบนั่นคือสนองโทษทีโทษทีโทษทีเลือดกู เอ้านี่ไง ไอ้สัตว์ เจ็ดทอนคูณสองถึงที่เดียวแดง
โอ้ยเหี้ยอันติกูแรงจัง
สนุกกันจังดันไหนเราขอไปมั่งดิ
ไปเลยไปเลย
ขอไปดูหน่อย
เจนสี่มีไก่ให้ปั๊มมาพี่กา
ฮะไม่มี
นี่ไงสัตว์จะได้กู
เป็นไรเข่าเข่าเข่าพับมา
ไม่มีไก่ให้ปั๊มมีแต่ผมไปให้เขาปั๊มเฮียผมเป็นไก่ให้เขาปั๊ม
เออหนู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 ไม่ซ้ำไอ้หนูไม่สู้
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
เราก็ปล่อยดิเราก็ปล่อยดิ เออเราก็ปล่อย
ตัวเดียวตัวนี้ไม่ตาย อาสามห้าไม่ได้ใช้เหรอไอ้หนู
จะถอน
ไอ้ไอ้เหี้ยอ๋อกูก็ว่าใครเล่นไอ้นี่
ว้ายโดยโดนตีตายอนาถชิบหาย
พี่ยาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนดึงช่วยด้วยผมโดนดึง
อ้อมอ้อมอ้อมไปแล้ว
ไปไหน
เหี้ย
ไป
อ้อม
ไปไหนละคัน
สูตรอ้อมสูตรอ้อม
อ๋อช่วยด้วยผมโดนดึง
บีบีบีพลิกเกิดบ้านเลย
ได้
ตายแล้ว
ยาจะหมดแล้วครับพี่ชายเดี๋ยวมาช่วยบ้านครับ
ตายตาย
เอ้ยมีพี่ก้าอยู่กลัวอะไรวะเฮ้ยเนี่ยมันง่ายไปว่าพี่ก้าหาเฮียเล่นทั้งเซียนสี่ทั้งเซียนโอ้โหเซียนห้า ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หมูเกินไป
เหงาอ่ะดิ
กระบี่ดิกระบี่ดิกระบี่ดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ตายแล้ว มึงยิงหรอกเฮีย
หกหมื่นสามไปเฮีย
โคตรแรง
ยากูเต็มกูก็เล่นได้เหมือนมึงไงโง่
แสดงว่าแม่งแม่งไม่ได้กดยากันแน่เลยเฮียสภาพนี้
เฮ้ยรวยขนาดนี้ไม่กดกันได้ไงวะ
กดแล้วแหละแต่โง่
เอ้ย
โอ้ยแรงไป
ดูดิวิ่งมา
ยี่เคยได้แชมป์นะเฮ้ย
วิ่งมา
ได้แชมป์เลยนะ
ก่อนเลยไอ้เฮียโอ้ยตายกูตาย
เฮ้ยลาซาด้าเธอเธออย่าวิ่งหนีดิปุ่นเธอไม่ตีด่าเธอตีหมอไปเลยพี่คุยพี่คุยตีปั้นพี่คุย
พี่ยิง เองพี่ยิงเองเนาะ
พี่ควยก็งงอยู่พี่ควยอะไรวะ
พี่คุยตีปั้นไปพี่คุยไปพี่คุยเราปั๊มสกอร์เดี๋ยวไอ้เหี้ยก็ไม่มีใคร
เหี้ยโดดมันโดนทันหนึ่งแน่ชาติ
น้องเบนไปอ่ะ
เออล้อเลยสัตว์
เออมันมาแล้วมันมาแล้วพี่คุยพี่คุยพี่คุยเอาหน่อยดิโอ้โหพี่คุยทิ้งกู
มาแต่อยู่หน้าบ้าน
ไอ้เหี้ยแปลงมันยังกดยาอยู่เลยสัตว์
แล้วก็ยืนบัฟโง่ๆวะ
เข้ามาไอสัตว์ล้มให้หมด
เหี้ยกู
โดนรถเลือดโอ้โหไอ้เหี้ยโดนรถเลือดเหลือหมื่นแปด
ตีปั้นอยู่หน้าบ้านเรา
ให้มันตีเลยพี่ให้มันมีแบบ damage จากปั้นมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่จะอ้าง
ไป เฮียล้มล้มปะ
เหี้ยอ้างทุกอย่างไงสัตว์ยกเว้นความโง่ตัวเอง
โง่ก็เป็นเงียบไปเฮีย
แต่จะหมดละอ๋อ
ไอ้เหี้ยน้องเบนมันห้าตายสิบหกมันใช้สมองเล่นเปล่าวะ
เฮ้ย
มันไม่ได้กด
เฮ้ยเขาโดนไอ้แปลงด่าก็พอเลยไปด่าเขาอีก
เอาโอเคโอเคโอเคโทษโทษ
เอาเออน้องเบนมันด่าไอ้แป้งเนี่ย
เอ้ยมันมันโดนโดนโดนพวกพวกไอ้เหี้ยแปลงอะด่าเขาเขาส่งสกอร์ดูอยู่ไอ้เหี้ยใครข้าเขาไปแจกแต้มไอ้เหี้ยแต่เขาลืมส่งสกอร์ตัวเขาเองนะไอ้เหี้ย
ตายยี่สิบกว่าทุกตัวไอ้เวน
เอามันเอามันสักเออ
ขนาดอยู่แต่ในรูนั่นน่ะ
เอาเอาเอาเฮียเป็นอะไรกดอะไรไม่ได้อะที่หาย
โอ้โห
อ๋อตายเยอะก็ไปอ้างว่าธรรมะลงเงินเยอะเล่นงูๆไงแม่งก็แม่งก็ชนะ
หาหาหาไก่ตีก่อนหาหมอตีหมอจ๋าหมออยู่ไหนเจอแล้วหมอหนึ่งตัวร้อยสี่สิบ
อืมยิงทันไอสัตว์อีกดอกไปโดนร้อยสี่สี่สัตว์เฮ้ย
ยาหมดละหา
ตายสามตัวจากการสะท้อน
หาหมอตีครับหาหมอตี
ไม่
หาหมอตีครับ
โอ้โหเหี้ย
จันนี่ผมมาจันนี่ผมมาจันนี่ไม่แก้ผิดเลยจันนี่
โทษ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 ไหนไหน
ไม่ต้องแล้วพี่
ไอ้แป้งข้างหลังไอ้แป้ง
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้แก้พิษไอ้สัตว์ คือแค่นี้ไอ้เหี้ยพวกวิ่งยิงกูแล้ว
หนูหนูสู้คนแม่งเจอไอ้ดีมสะท้อนเลยสัตว์
โอ้แค่นี้ไอ้สัตว์
อะไรอ่ะมันมีติ๊กเกอร์ตัดเหรอพี่
ปวดร้อนว่ะเหี้ยไม่ไหว
อ่าก็ปอโลอีกแล้วปอโลอีกแล้ว
กูกูร้อนเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวไอ้เหี้ยแม่งไม่กดสติ๊กเกอร์ใส่หัวร้อนว่ะ
กูร้อนเลย
เหรอวะ
จริง
ไอ้เหี้ยปอเหี้ยไหนสัตว์
ไม่เลยกดสติ๊กเกอร์ใส่กูยังไม่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูร้อนเลยสัตว์
มึงลงวอหรือมึงเล่นตลกกันเนี่ย
ไม่เฮ้ยเหี้ยสติ๊กเกอร์หาพ่อมึง
เอายากิมาทำไมไปวิ่งมาใหม่ไปเหี้ย วิ่งกับตบเหี้ยเลยสัตว์
ไอ้สัตว์เขาวิ่งเรื่องวิ่งไล่จับเลยวิ่งไม่ได้ลงวอพี่ไม่รู้เรื่องเลย
อยากวิ่งเหรอพี่ชาย
สีอย่างเดียวเหรอ
เออมีตีวะดิอ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ยบอมตีบอมตีไป
ไปวิ่งมาใหม่ไป
ตีแล้ว
ไปวิ่งอีกรอบไป ไปวิ่งมาอีกรอบ
ยิงมานะพี่
ไปไปซีซีกลับไปใหม่
ยืนมองแม่งหน้าหน้าจุดเกิดอ่ะ
มายากิมา
ไอ้ยากิยากิ
โอ้ย สกิดสกิดแล้วว่าห้าพันเนี่ย ไวเปอร์มามาสีใหม่มาไวเปอร์ ไปวิ่งใหม่ก็ นี่มันเกมวิ่งเลยจับโปเนี่ย
ไอ้สะท้อนน่ะเห็นนะ
อย่าสะท้อนนะดาบ
อ้าวผมเห็นกระบี่มาผมไม่ไปช่วยดีกว่า
สี่หมื่นรวมหนึ่ง
ไปไวเปอร์ไปยากิ
เอ้า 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 ตายแล้ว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 
ตีกูก็ไม่ตายขยันตีกูเหลือเกิน
น้องพีทเกิดหมอเลยครับ
ใครนะ
เกิดหมอครับ
นี่มึงโง่ปะเนี่ย
นี่ไม่ได้เอาหมอเฮ้ยหนูหนูไม่สู้คนหนูไม่สู้คนเข้า
ของเรา
เออผมล็อกอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ตายตายตายไอ้เหี้ยผมไปกดยายิงตายด้วยวะ
ใกล้หมดยังอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสียตังค์วิ่ง
พี่ คุณคุณใจเย็นหน่อย
ไอ้เหี้ย
เขาบวกสิบสี่เลยนะเขาบวกสิบสี่เลยนะ
มียิงมันอยู่น้องชาย
ใช่เหรอ
เย็ดแม่คุณแจ็คทำไมอ่ะออกคลิปนะ
เออ
งาร้อนนี้อ่ะ
ไอ้สัสอยากออกคลิปเหรอ
มันง่ายมามันมันง่ายไปอ่ะพี่เข้าใจ
อยากออกคลิปว่ะน้องชาย
เออพี่ให้มันเขาพูดหน่อยอะไรผมหน่อยผมแบบอยากผมปวดร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันกดสติ๊กเกอร์ใส่ผมเลยนะเฮ้ย เอ้ยเหี้ยหัวร้อน มันยิงกูตายอยู่นั่นแหละไอ้สัส
กดติ๊กเกอร์ กดติ๊กเกอร์น้องชายกูเลยวะ
ไปยากิไปวิ่งมาใหม่
หัวร้อนไอ้เหี้ยตีกูอยู่นั่นแหละพวกเวร
กูกดยาแล้วเดี๋ยวกูกดยาแล้วไอ้สัตว์กู
ร้อนเลยว่ะ
ร้อนดิ
กดยา
ไม่ไอ้เวรนั่นแหละ
มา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 วิ่งเข้ามาสีใหม่มาร้อยทีซีเฮ้ยกระบี่รุดกระบี่รุดล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ยิงอยู่เออ
รวมหนึ่ง อืมมันกำลังจะ
อ้าวไหนอะ
ลงแล้วลงแล้ว
ลวงแล้ว
โอ้โหวิ่งไปตีไก่อะไรอย่างงี้วิ่งไปตีไก่
ตายเลยไปวิ่งมาใหม่ปะทั้งปีนทั้งดาบอะ เหี้ยยิง
ยิงผมหน่อยพี่พี่ยิงผมหน่อยผมจะกลับไปเอาแดงพี่ แหมผมเห็นหมอพี่นะผมเห็นหมอพี่นะ ขอบคุณนะครับ วันนี้พี่ไม่ใจร้าย
ไอโดไปแล้วหนึ่ง ไอ ไอเหี้ยโดพาเพื่อนไปด้วยไอสัตว์
วันนี้พี่ไม่ใจร้ายเลยนะ
คอเลย
อ้าย
เออ ดาบแล้วไอ้สัตว์
ตอนนี้แม่งยิงไหวเกี้ยวหัวร้อนเลยแบบตอนนี้
โอ้โหมีอีโมว่ะ
เอ้ย
อีโมเลยเหรอ
เดี๋ยวกูไปหาซื้อบ้างเดี๋ยวกูไปหาซื้อบ้างหัวร้อนแล้วกดใส่บ้างคุยกดที่อะไรเนี่ย
ใส่ทับเข้าไปอ่ะ วันนี้ถ้าแต่น้อยช็อปดีน้อยช็อปมีเยอะเลย
แม่งไปหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่หลุดล้อ
อะไรอ่ะ คือเขาเขาวิ่งมาถึง หน้าบันไดแล้วเขาก็ใส่เกียร์อาร์ถอยถอยหลังกลับไปอ่ะ
จูบตีนไงจูบตีน
งงมากเลยครับผม
ขอบคุณอาทิม
ไอ้อย่ายิงอย่ายิงขอปั๊มเพื่อนกันอย่ายิงบอกว่าอย่ายิงไง
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้า
ไอ
ไหนแปงไปไหน้แปง
บ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วหิวแล้วหิวหิว
ไปไหนแปงไอ้สัตว์ มึงไปไหน
หิวแล้ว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 
หมดยัง
จิตใจมันไม่แจ่มใสเลย
แล้วหิวแล้ว
เอาแต่นะ
เอ้าแก้วพี่หมดเหรอแก้วพี่หมดเห
ไปแล้วแต่ไปวิ่งมาใหม่
เฮ้ยยากิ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 เข้าซ้ายไอ้ยเข้าขวาขวาขวาในบ้าน
รอ
เฮ้ยไม่ตายนะ
ไอ้ไอ้ใครจะสอนใครจะสอนใครจะสอน
ไปแล้วเข้าลิง
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
โถมแล้วว่ะจังหวะนี้
จบแล้วนาทีสุดท้ายแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว อันนี้สุดท้ายแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
หนูไม่สู้คนอยู่ขวานะครับขวาในบ้าน
มันมองไม่เห็นหมอกูเหรอไอ้เหี้ยมันตีแต่หมอยาแล้วแล้วมันก็เดินออก
หมอผมมันหอมว่ะ
โอ้ยรวมหนึ่ง
เที่ยวหัวร้อนไอ้แฟนกดสติ๊กเกอร์ใส่พี่ผมหัวร้อนผมหัวร้อน
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ผมหัวร้อน อ้าวไม่กดสติ๊กเกอร์เหรอใส่สติ๊กเกอร์อะ โอ้ โอ้
ไปวิ่งมาใหม่
ย
พินอะไปวิ่งมาใหม่ไอ้สัตว์
เออ เออหัวร้อน โอ้
เอ้าไม่ทันที่เกิดเลยค่ะมึง
โหร้อนล่ะ
เออ